สวัสดีค่ะ ว่าที่ร้อยตรีหญิงชนาภัทร แก้วกอง คณะนิติศาสตร์ บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งค่ะ ค่ะ ก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองมากๆเลยค่ะ ที่ทำตามเป้าหมายได้สำเร็จค่ะ ก็อยากขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่สาวที่คอยสนับสนุนในหลาย ๆ เรื่องค่ะ ผู้ใหญ่และอาจารย์ที่เอ็นดูเมตตาแล้วก็มอบความรู้ต่างๆให้ แล้วก็มีขอบคุณแฟนที่เป็นทั้งเพื่อน แล้วก็ติวเตอร์ที่ประคองการเรียนจนจบ แล้วก็ได้เกียรตินิยมทั้งคู่ค่ะ ก็เมื่อก่อนนะคะ ทางบ้านนะคะ อยากให้เป็นพวกตำรวจทหารมากๆเลยค่ะ แล้วก็พอจบมัธยมปลายแล้วก็ไปสอบตำรวจ แต่ว่าพอดีสอบไม่ติดเราก็เลยไปหาว่าจะเรียนสายไหนต่อที่จะให้ไปถึงเป้าหมายพวกนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเลือกมาลงคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวรชอบโควต้าค่ะ แล้วก็พอได้เข้ามาก็รู้สึกว่ามันเปิดกว้างไปอีก เพราะว่าแบบจากที่ตอนแรกๆเราก็จะรู้จักกับว่าจบกฎหมายแล้วก็จะเป็นแค่ตำรวจทหารอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าพอได้เข้ามาเรียนอาจารย์ก็จะบอกว่าโอ้มันมีหลายอาชีพมากเลยนะ แบบมันมีทั้งอาจารย์สอนกฎหมายทนายความที่ปรึกษากฎหมายของหน่วยงานอัยการหรือแม้กระทั่งผู้พิพากษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีความประทับใจหนึ่งที่ได้ไปฝึกงานที่ศาลจังหวัดตากมาด้วยค่ะ ตอนปีประมาณปี3ก็รู้สึกว่าแบบท่านผู้พิพากษาเขาแนะนำแนวทางให้ แล้วก็สอนประสบการณ์ของท่านให้เราฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าโอ๊ยเป้าหมายของเราก็แบบสักวันเราก็คงแบบอยากทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะก็ การใช้ชีวิตตอนที่ป.ตรีนะคะ ก็ตอนที่เข้ามาปีแรกๆก็คือได้เกรด2กว่าเองค่ะ เพราะว่าแบบมันแบบกดดันหลายๆอย่าง แบบบางคนเขาชอบมองว่าคณะนี้เรียนง่าย เพราะว่าแค่ท่องจำแล้วก็ผ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็เลยแบบโอ้สงสัยแบบ เราต้องทำให้ได้ แต่ปรากฏว่าแบบเกรดมันไม่เป็นไปตามที่คาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนเราก็แบบ จัดการตามที่เราเห็นว่ามันเหมาะกับตัวเรา การอ่าน การเรียนในห้อง การทำความเข้าใจต่างๆ ซึ่งแต่ละคนมันแตกต่างกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าสำหรับหนูก็คือเราก็ เรียนเต็มที่ ก็มีทำกิจกรรมบ้าง ตอนช่วงปี2ก็รู้สึกว่าเรียนแล้วก็ผ่อนคลายขึ้น มันก็เลย อาจจะแบบมันเข้ากับตัวเรา เราก็เลยได้เกรดที่ดีขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
แล้วก็จะต้องแบบพักผ่อนด้วย การที่เราจะเรียนได้เกรดนิยมหรือเรียนจนประสบความสำเร็จ คิดว่าอย่างหนึ่งที่เด็กนิติเขาทำกันก็คือ อ่านหนังสือเตรียมสอบค่ะแบบเป็นอะไรที่มันต้องทำอยู่แล้ว ค่ะตอนนี้ก็เพิ่งเริ่มทำงานเป็นนิติกรที่สำนักงานอัยการพิเศษฝ่ายการบังคับคดีหนึ่งค่ะที่สำนักงานอัยการสูงสุดที่กรุงเทพค่ะฝากน้องๆที่ สนใจเกี่ยวกับด้านกฎหมายนะคะมันมีอะไรที่ เราแบบศึกษาแล้วมันสามารถใช้ มองใช้ในชีวิตประจำวันได้เยอะมากๆเลย แล้วก็ สำหรับใครที่สนใจก็ แนะนำคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรไว้ด้วยนะคะ